อุตตาโนเป็นการทำให้เป็นดุจของที่คว่ำให้หงายขึ้นแล้ว วิวัตโตเป็นการทำให้เป็นดุจของที่ปิดให้เปิดออกแล้วปกาติโตเป็นธรรมอันเราตถาคตประกาศก้องแล้ว ขิณเภโรติโกเป็นธรรมมีส่วนที่ยุส่วนเกินอันเราตถาคตเฉือนออกถึงแล้วเอวังสวากขาเตโขภิกขเวมยาธัมเม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อธรรมนี้เป็นธรรมอันเราดีแล้วอย่างนี้อลังเอวะย่อมเป็นการสมควรแล้วนั่นเทียวสัทธาปัพพชิเตนะกุลปุตเตนะวิริยังอารัปตุง ที่กุลบุตรผู้บวชแล้วด้วยศรัทธาจะพึงปรารภความเพียรกามังตโจจะนาหารูจะอติจะอวสิสตุ ด้วยการอธิษฐานจิตว่าแม้หนังเอ็นกระดูกจะเหลืออยู่หรือไม่สรีเรอุปสุตตุมังสะโลหิตังเนื้อและเลือดในสรีระนี้จะเหือดแห้งไปก็ตามยันตังปริสะขาเมนะปุริสะวิริเยนะปุริสะปรัคเมนะปัตตพัง ประโยชน์ใดอันบุคคลจะพึงบรรลุถึงได้ด้วยกำลังด้วยความเพียรบากบั่นของบุรุษ นาตังอปาปุนิตวาปุริสสะวิริยตะสันฐานังภวิสติติถ้ายังไม่บรรลุประโยชน์นั้นแล้วจะหยุดความเพียรของตนเสียเป็นไม่มี พระตถาคตตรัสไว้ธรรมอันเรากล่าวดีแล้วอย่างนี้ทำให้เป็นดุจของที่คว่ำให้หงาย ที่ปิดให้เปิดตถาคตประกาศก้องก่อนที่พระองค์จะตรัสรู้เนี่ยนะพระองค์จะไปบำเพ็ญพจน์อดอาหารเยอะหมดเดี๋ยวนี้ก็มีฤาษีเยอะ นะ ทรมานกายจริงๆทำนะทำเขาเรียกทุกขกิริยาไปอดอาหารไปทำอะไรต่างๆเพื่อจะเข้าถึงความพ้นทุกข์ถึงความเป็นอมตะเพื่อถึงนิพพานนะ คืออาราดาบทอุทกาดาบทนะเข้าบำเพ็ญฌานเพื่อจะเข้าถึงนิพพานแต่ก็ไปไม่ถึงเนี่ย ขอให้สิ่งเหล่านั้นพระเจ้าเราไม่ต้องไปลองแล้วนะไม่ต้องไปเสียเวลาลองแล้วทดสอบมาแล้วไม่ต้องไปอดอาหารไม่ต้องไปทำอะไรที่มัน แต่ว่า ก็องค์ ให้เราออกจากทุกข์เลยตัวไหนก็เนี่ยตัวที่เราทำมันอยู่สติตามรู้ ตามดูตามรู้รู้กายรู้ใจเรา อยู่บ้านก็เป็นพระได้นะโสดาบันนะอยู่บ้าน วิสาขานาถบิณฑิกาเศรษฐี อยู่ได้ แต่ตรงนี้ ทำในใจอยู่ปฏิบัติตามอยู่ทำในใจอยู่ปฏิบัติตามอยู่ซึ่งคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้นตามสติกำลัง เต็มกำลัง ทำในใจอยู่ยังไงตื่นเช้ามาดูตื่นเช้าดูตัวเราก่อนสอนตัวเองก่อนตื่นเช้ามาอย่าให้ งานอย่าให้อะไรมาทับเราตื่นตามาโอ้โหเห็นงานเห็นอะไรกัน ตื่นขึ้นมาไม่เห็นตัวเองนะเราตื่นขึ้นมาเห็นงานบ้างเห็นลูกเห็นหลานเห็นอะไร ลืมตาขึ้นมาอทุวังชีวิตตังชีวิตไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามริตพังเราต้องตายแน่เป็นนักหนาอย่าไปคิดนั้น มองความจริงของชีวิตมันเหตุการณ์เกิดรอบตัว คนที่เขาไม่มีโอกาสทำความดีโดยมากลืมตายนะลืมตายแล้วคนลืมตายนี่ ไม่คิดทำความดีเท่าไหร่ไปก็ไปด้วยคนลืมตายนะพอความตายเข้าใกล้ตัวแล้วเอาละเลยไม่คิดคนนะ ขณะเขาเรียกว่าเมาในวัยเมาในความไม่มีโรคเมาใน ไม่คิดถึงความตายไม่คิด ทำ อยากรวยจนลืมตายทำ พอถึงเวลาป่วยหนักนอนโรงพยาบาลแล้วอาจจะขอให้รอดขอให้รอดเถอะจะไปบวชปฏิบัติธรรมจะไปทอดกฐินทอดผ้าป่าถึงจะ จิตมันจะเริ่มกลับมาพอตอนที่ยังแข็งแรงอยู่ไม่เท่าไหร่ทุวันชีวิตัง ชีวิตเป็น
ของไม่ยั่งยืน วังมริตัง ว่าเป็นของยั่งยืน อาวาสังมยามริตาพัง เราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ความของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วาตะ ควรที่จะสังเวชอายังกายโย ร่างกายนี้ มิได้ตั้งอยู่นาน อเปทวิญญาโน ขันปราศจากวิญญาณ ชุโต อันเขาทิ้งเสียแล้ว อาทิเสสติ จากนอนทับ ปะทวิง ซึ่งแผ่นดิน กาลิงคลังอิวะ ว่าดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์
มิได้
ข้าวรพุทธเจ้า เอามโนและศิรกราน โนพระภูมิบาลปุญญดิเรกบรมจักริน ราสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิราเพราะพระบริบาล ผล พระคุณชารักษา ปวงประชาเป็นสุขสาร ขอ บันดาล ถ้าประสงค์ใด จงสริน ดัง หวังวรหฤทัย ดุจจะถวายชัย ชายโย